สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับน้องนุกนะคะ
จ้า
น้องนุกคะชื่อสวนว่าอะไรนะคะ
สวนบอนสีสันทรีย์ค่ะ
สวนบอนสีสันทรีย์พิกัดอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ตำบลวัดโบสถ์
ตำบลวัดตำบลวัดโบสถ์นะคะ
ค่ะ
วันนี้มีอะไรบ้างคะมาแบ่งปัน
วันนี้นะคะเราก็จะมีหลายตัวนะคะที่มาแบ่งปันเดี๋ยวเราไปรอชมกันนะคะ
ต้องรอติดตามเนาะว่ามีอะไรบ้าง
จ้า จ้า
น้องนุกคิดค่าส่งยังไงนะคะ
ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเกิดยอดซื้อเกิน หนึ่งพัน เราจัดส่งให้ฟรี แล้วก็มีแถมหนึ่งต้นค่ะ มีแถมทุก หนึ่งพัน นะคะถ้าซื้อ
ค่ะ
หนึ่งพัน แถมหนึ่งต้น ซื้อ สองพัน แถมสองต้นค่ะ
ซื้อเยอะๆไปเลยนะคะ จะได้ของแถมเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ ต้นแรกนะคะจะเป็นเบญจรงค์น้ำทองค่ะ
เบญจรงค์น้ำทองนะคะ วันนี้มีไซส์ลูกหรือไซส์แม่มาแบ่งคะ
มีทั้งสองไซส์เลยจ้า
ไซส์แม่แล้วก็ไซส์ลูกนะคะ ตัวนี้เป็นต้นตัวอย่างนะคะ อ่าเดี๋ยวพาไปชมไซส์ที่แบ่งปันนะคะ เบญจรงค์น้ำทองค่ะ
อันนี้จะเป็นไซส์แบ่งปันนะคะ
ไซส์แบ่งปันนะคะ เบญจรงค์น้ำทองค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
ไซส์นี้ราคาอยู่ที่เก้าสิบบาทจ้ะ
เก้าสิบบาทนะคะ อ่า ไซส์ใหญ่ขึ้นมา
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ต่างกันแค่
สิบบาท
สิบบาทนะคะ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะ ฟอร์มกอจ้ะ
ฟอร์มกอนะคะ ได้ไปหลายๆต้นแบบนี้เลยนะคะ ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยห้าสิบนะคะ ได้ไปแบบจุกๆหลายๆต้นเลย
อันนี้นะคะจะเป็นเงินแสนจ้า
เงินแสนนะคะ ชื่อเป็นมงคลมากๆนะคะ สีสวยนะคะ แล้วก็อันนี้เขาจะเป็นตัวป้ายเนาะ
จ้ะ
เงินแสน แบ่งไซส์ใหญ่นี้เลยใช่ไหมคะน้องนุก
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ
ไม้หน่อค่ะ
จ้ะ ป้ายมาแล้วนะคะ กระถางนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทนะคะ เงินแสนไม้หน่อ
ค่ะ กระถางนี้นะคะ ไม้หน่อเหมือนกันจ้ะ
ไม้หน่อเช่นเดียวกัน
จ้า ราคาอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาทค่ะ เงินแสนนะคะ จะเป็นแบบป้ายนะคะ
อันนี้ฟอร์มกอแล้วก็มีแบ่งนะคะ แล้วก็
ไซส์ใหญ่เนาะ
จะใหญ่กว่าที่เราโชว์ก็มีนะคะ ยังไงทักหลังไมค์ได้ค่ะ
ไซส์ตั้งแม่นะคะ
จ้า ต้นนี้นะคะ น้องชื่อดาริกาค่ะ
ดาริกานะคะ สวยมากเลย วันนี้มีมาแบ่งปัน
มีค่ะ
เป็นไม้ที่ขายดีของสวนนะคะดาริกา
จ้ะ อันนี้จัดให้ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ กระถางนี้นะคะจะมีสองต้นนะคะ
ดาริกาค่ะ กระถางนี้มีสองต้น เท่าไหร่คะน้องนุ๊ก
จ้า อันนี้สามร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
สามร้อยแปดสิบค่ะ ด้านนี้นะคะ
อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ร้อยเก้าสิบนะคะ ดาริกาค่ะ
อันนี้น้องป้ายสวยๆแล้วนะคะ
อ่า ไซส์เล็กลงมานะคะ
จ้า กระถางนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ร้อยห้าสิบนะคะ
กระถางนี้นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจ้า
ร้อยเก้าสิบ มีหลายไซส์หลายราคานะคะ
ต่อมานะคะจะเป็นบอนสีนพเก้าค่ะ
นพเก้านะคะ ด่างสวยๆ ป้ายสวยๆเลย วันนี้มีมาแบ่งแน่นอนนะคะนพเก้า
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไซส์ที่แบ่งกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นไซส์ที่แบ่งนะคะ บอนสีนพเก้า
นพเก้าค่ะ
จ้ะ
มีราคาเท่าไหร่บ้าง
ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาท
จ้ะ
ด่างสวยๆ ป้ายสวยๆ แบบไม่ต้องไปนั่งลุ้นแล้วนะคะ
อันนี้นะคะจะเป็นบอนสีเพชรมณฑลค่ะ
เพชรมณฑลนะคะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้มีปล่อยไหมคะน้องนุ๊ก
มีค่ะ
อ่ามีนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวพาไปชมนะคะ
อันนี้นะคะจะเป็นกระถางเล็กฟอร์มกอนะคะ เป็นไม้มีหัวแล้วจ้ะ
กระถางเล็กนะคะ
มีหัวแล้วนะ
แต่ว่าได้ไปแบบกี่ต้นเอ่ย สาม
จ้ะ
กระถางแต่ละกระถางก็จะไม่เท่ากันนะคะ
จ้ะ ราคาอยู่ที่กระถางละห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทคุ้มมากนะคะ ได้ไปแบบจุกๆเลยนะคะเพชรมณฑลนะคะ
จ้ะ จ้ะ อันนี้จะเป็นเพชรมณฑลไซส์แม่พันธุ์นะคะ
เพชรมณฑลค่ะ ไม้มีหัวแล้ว
จ้า
มีหน่อแล้วด้วยนะคะ ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เอาไปทำจำนวนได้เนาะ
อันนี้จะเป็นกระถางฟอร์มกอนะคะ
กระถางฟอร์มกอนะคะ
จ้า
ได้ไปหลายๆต้นเลย
อันนี้จะไม่ต่ำกว่าหกต้นนะคะ
ค่ะ
จ้ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทจ้ะ
ร้อยหกสิบนะคะ
จ้า
ที่เห็นที่โผล่ออกมาแล้วก็หลายต้นนะคะ
จ้ะ
ที่ยังไม่ไม่งอกโผล่พ้นดินมาก็น่าจะมีอีกเยอะนะคะเพชรมณฑลค่ะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นเพชรมณฑลนะคะ
เพชรมณฑลค่ะ กัดสีแล้วนะคะสวยๆเลย
จ้า
ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้กระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ
เจ็ดสิบบาทนะคะไซส์ใหญ่ๆเลยเพชรมณฑล
อันนี้จะเป็นมณีวาสนานะคะ
นางมณีวาสนาค่ะ ไซส์ตั้งแม่นะคะ
จ้า
ราคาเท่าไหร่คะ
ไซส์นี้นะคะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยห้าสิบกระถางนี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะเดี๋ยวไปชมไซส์แบ่งปันต่ออันนี้นะคะมีลูกมาแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ ได้ลูกติดไปด้วยนะคะ
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้มีสองต้นนะคะ
ด่างสวยๆเลย
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะได้ลูกติดไปทั้งสองกระถางเลย
จ้ะ อันนี้นะคะจะเป็นมงกุฎจักรพรรดินะคะ
มงกุฎจักรพรรดินะคะ ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้ของอาจารย์มงคลนะคะ พอเขาแก่ไปแล้วเขาจะสวยมากเลยออกโทนแบบนี้นะคะ ตอนเล็กๆอยู่เขาจะออกโทน
ขาวๆเขียวๆ
ขาวเขียวอย่างนี้เนาะด่างขาวด่างเขียวนะคะ
เดี๋ยวไปชมต้นแบ่งปันกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นไซส์แบ่งปันนะคะ
ไซส์แบ่งปันนะคะมงกุฎจักรพรรดินะคะ
มีหัวทุกกระถางนะคะ
บางกระถางก็คือได้ไปหลายๆต้นแบบนี้เลยนะคะ
จ้ะ กระถางนี้นะคะจะมีสามต้นนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ร้อยห้าสิบนะคะ
กระถางนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
จ้า
ได้ไปหลายๆต้นเลย
อันนี้จะเป็นต้นแม่ของทศกัณฐ์นะคะ
ทศกัณฐ์นะคะ นึกถึงปีหกสี่จังเลย
จ้ะ
ถ้าไซส์นี้นะคะ พีทเคยไปถ่ายคลิปเนาะช่วงนั้นอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า หมื่นกันเลยทีเดียวนะคะ
จ้ะ
ตอนนี้ราคาน่ารักมากนะคะ ใครเก็บราคาแบบช่วงราคาแรงๆไม่ได้เนาะเก็บได้นะคะวันนี้ยังนุกมี
จ้ะ
ไซส์มาแบ่งปันราคาแบบน่ารักมากนะคะทศกัณฐ์
อันนี้จะเป็นทศกัณฐ์นะคะ
ทศกัณฐ์ค่ะ ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่คะ
กระถางละสี่สิบบาทจ้ะ
สี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ซื้อไปหลายๆต้นเอาไปรวมกอกันนะคะยิ่งสวย
จ้ะยิ่งสวย จ้ะอันนี้จะเป็นทศกัณฐ์ฟอร์มกอนะคะ
ฟอร์มก็นะคะได้ไปแบบจุกๆเลย ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะคุณผู้ชม ซื้อแบบเป็นฟอร์มกอไม่ไม่ต้องไปรวมเองก็ได้เนาะ
จ้ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบคือคุ้มมาก
จ้ะ มีแบ่งแค่สองกระถางนะคะฟอร์มกอ
มีแค่สองกระถางเท่านั้นนะคะเหมารถจ้า
ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นฤาษีโคบุตรค่ะ
ฤาษีโคบุตรนะคะ
ค่ะ
บอนโบราณนะคะ ไซส์ใหญ่ๆเลยราคาเท่าไหร่คะ
กระถางละแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาท
จ้า
ใส่บักไง
สองกระถางร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
มัน อ่ามีส่วนลดให้ด้วยนะคะถ้าซื้อสองกระถางนะคะ
อันนี้นะคะชื่อดาราลายค่ะ
ดาราลายนะคะ กัดสีแล้วแบบสวยมากๆเลยนะคะ ดาราลายเท่าไหร่คะ
อันนี้กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบ สองกระถางนะคะเราให้ราคาสองร้อยถ้วนค่ะ
มีส่วนลดให้ด้วยนะคะ
อันนี้น้องยังไม่แดงมากนะคะ
ค่ะดาราลายนะคะ
จ้า อันนี้กระถางละหกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทนะคะกัดสียังไม่เต็มใบนะคะ
จ้ะ สองกระถางนะคะราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ
มีส่วนลดให้ด้วย
จ้า ทำฟอร์มยิ่งสวยนะคะ
ใช่ค่ะเอาไปหลายๆต้นเนาะแล้วก็เอาไปจับรวมกอยิ่งสวยเลยใส่กระถางปูนใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ประดับหน้าบ้านนะคะ
อันนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ
ไม้กระแสเมื่อปีหกสี่นะคะ
จ้ะ
เพชรเจ็ดสีค่ะ ด่างสวยๆเลยนะคะ
จ้ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ
ค่ะ
ด้านนี้ล่ะคะ
อันนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
สองร้อยแปดสิบนะคะเพชรเจ็ดสี
จ้ะ อันนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองหน้าหวานนะคะ
ศิลาหุ้มทองค่ะ ไซส์ใหญ่ๆเลยราคาเท่าไหร่คะ
ราคาหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นยอดมงกุฎนะคะ
ยอดมงกุฎนะคะไม้กระแสเมื่อปีหกสี่นะคะ ด่างสวยๆเลย เท่าไหร่คะ
กระถางนี้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะยอดมงกุฎค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นสองฝั่งโขงนะคะ
สองฝั่งโขงหน้าชมพูนะคะ ราคาเท่าไหร่คะ
ราคากระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ค่ะอันนี้นะคะจะเป็นพญามนค่ะ
พญามนนะคะ
จ้ะ
พญามนราคาเท่าไหร่คะ
กระถางละห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทไซส์ใหญ่ๆเลย
อันนี้นะคะจะเป็นเรนูนครนะคะ
เรนูนครนะคะ
จ้า
ไม้ด่างขาว
จ้ะ
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า
ร้อยห้าสิบนะคะเรนูนครค่ะ
จ้ะ
ก็ รอบนี้เราจะถ่ายกัน
สาม อี พี ค่ะ
สาม อี พี นะคะอี
ค่ะ
พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตาม อี พี ที่สองกันนะคะ
อี พี ที่สองก็ในวันพรุ่งนี้นะคะ
จ้ะ
สำหรับ อี พี นี้ใครชมแล้วชอบบอนสี อยากได้บอนสีจากสวนน้องนุกไปเลี้ยงนะคะสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสาม เจ็ดสามหก เจ็ดสามแปดเก้า ค่ะ และเบอร์โทร ศูนย์แปดสี่ สองหกศูนย์ สองสี่สามหก ค่ะ จะเป็น แอด ไอ ดี ไลน์ ทั้งสองเบอร์นะคะ
สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ
จ้า แล้วก็ Facebook นะคะ นุกนิกคาสโนวีค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ท่านไหนสะดวกเข้ามาที่หน้าสวนก็พิกัดอยู่ที่ไหนนะคะ
พิกัดอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ อำเภอเมืองนะคะ
แวะมาเยี่ยมมาชมกันได้นะคะ
จ้า
เดี๋ยวเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้สำหรับ อี พี ที่
สองค่ะ
มีอะไรบ้างต้องรอติดตามนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ